บนโซเชียลแชร์สาเหตุที่ทำให้รถมีกลิ่นน้ำมันออกมา เช่น ท่อยางและท่อน้ำมันเสื่อมสภาพ และ เรกูเรเตอร์ รั่ว หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ เรามาคาดเข็มขัดข้อมูล ส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ สาเหตุที่ทำให้รถมีกลิ่นน้ำมันออกมาแบบที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
ก็จริงเกือบหมดครับ แต่ว่าบางส่วนเนี่ยอาจจะสับสนระหว่างกลิ่นของน้ำมันเบนซิน กับกลิ่นผิดปกติของการเผาไหม้นั่นก็ถือว่าเป็น ห้า หัวข้อที่น่าสนใจและก็เป็นการเตือนที่ดีครับ
ซึ่งบนสังคมออนไลน์มีการแชร์สาเหตุที่ทำให้รถมีกลิ่นน้ำมันออกมาไว้มากมายครับ เริ่มจากสาเหตุแรกคือหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงมีปัญหาหรือรั่วซึม จริงไหมครับ
อันนี้จริงครับ เหตุผลเพราะว่าตัวหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะมีท่อทางที่จะต่อน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปที่หัวฉีด อยู่ที่ประเภทของหัวฉีดเหมือนกันนะครับ หัวฉีดที่เป็น port injector หรือว่าหัวฉีดที่ต่อฉีดน้ำมันเข้าไปตรงท่อรั่วไอดี หรือว่าเป็นหัวฉีดที่เป็น direct injection แบบนี้เนี่ยชุดหัวฉีดจะต่อเข้ากับตัวท่อที่เป็นรางโลหะ แล้วก็ฉีดตรงเข้าไปในห้องเผาไหม้ แต่ว่าก่อนที่เขาจะเป็นตัวท่อโลหะเข้าไปที่ตัวรางหัวฉีดก็จะเป็นท่อยาง แล้วก็ประเภทของสายของตัวชุดท่อเนี่ยถ้าเสื่อมสภาพมีโอกาสครับที่ไอของตัวน้ำมันเบนซินจะมีการระเหยออกมา แล้วก็ทำให้เราได้กลิ่นได้ครับ
สาเหตุที่สอง ท่อยางระบบทางเดินน้ำมันเชื้อเพลิงเสื่อมสภาพ จริงไหมครับ
เป็นสาเหตุหลักเลยแหละครับ <laughs> ท่อยางน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยถ้าเกิดย้อนในยุคเก่าเลยเนี่ยมักจะเป็นตัวท่อยางธรรมชาติ ไอ้เจ้าวัสดุที่เป็นยางธรรมชาติ แล้วก็ถูกผสมให้มีคุณสมบัติในการป้องกันการกัดกร่อนของตัวน้ำมันเบนซินเนี่ยนะครับพอถึงอายุการใช้งานระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มละมีความฉ่ำมีไอน้ำมันเบนซินออกมาได้
แต่ถ้าเป็นในรถยุคใหม่ก็ไม่ควรนิ่งนอนใจ
รถยนต์ยุคใหม่เนี่ยเปลี่ยนใหม่แล้ว ตัวส่วนของท่อทางน้ำมันเชื้อเพลิงส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุที่เป็นท่อไม่ใช่วัสดุยางธรรมชาติ มีคุณสมบัติความทนทานใส่ตัวชุดกริปหัวล็อกแบบสำเร็จที่ป้องกันแรงดันสูง รวมถึงลดโอกาสหรือแทบจะไม่เกิดกลิ่นออกมาเลยจากระบบน้ำมันเชื้อเพลิง เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราได้กลิ่นเนี่ยแสดงว่าผิดปกติต้องรีบตรวจสอบเลยนะครับ
สาเหตุที่สาม Regulator รั่ว จริงไหมครับ
ตัว regulator รอบๆทั้งสองฝั่งทั้งทางที่ท่อน้ำมันเข้าและก็ทางที่ออกจาก regulator เข้าไปยังตัวตำแหน่งของหัวฉีดหรือว่ารางเซตรางหัวฉีดนะครับในรถที่เป็นระบบรางหัวฉีดแล้ว regulator บางทีไปอยู่ในปลายอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นจุดที่มีตำแหน่งของข้อต่อของท่อทางน้ำมันเชื้อเพลิงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเกิดรั่วซึมซีลของ regulator ที่ประกอบไปบนรางหัวฉีดมีการกรอบแข็งมีโอกาสครับก็จะมีการรั่วซึมแล้วก็มีกลิ่นออกมา
สาเหตุที่สี่ วาล์วระบายแรงดันอุดตันเสื่อมสภาพจริงไหมครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นเหตุเหมือนกันบางทีโอ้โหหาพลิกทั้งห้องเครื่องเลยไม่เจอนะฮะก็ไปอยู่ที่เจ้าท่อแรงดันเนี้ยเขาเป็นท่อที่ระบบถังน้ำมันเชื้อเพลิงปกติเป็นระบบปิดครับเวลาเราเติมน้ำมันเข้าไปปุ๊บแล้วก็เติมเสร็จปิดฝาบางครั้งเนี่ยเราเห็นน้องๆเติมน้ำมันให้เราเปิดปุ๊บมีแรงดันพุ่งออกมาเลยก็แสดงว่าเป็นไปได้การทำงานของตัวชุดวาล์วจะผิดปกติละท่อทางที่ต่อจากวาล์วนะครับหรือว่าตัววาล์วเองที่ปกติแล้วก็จะมีการระบายบางส่วนที่เป็นแรงดันส่วนเกินจริงๆที่จะสูงมากเนี่ยออกเกิดผิดปกติหรือท่อทางที่ต่อเข้าวาล์วฉีกขาดหรือว่าท่อทางที่ต่อไปยังถังที่จะกรองเพื่อก่อนการระบายไอเนี่ยผิดปกติเพราะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นท่อทางของระบบน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งหมดครับมีโอกาสสร้างทำให้เกิดกลิ่นได้
และสาเหตุสุดท้ายที่ทำให้รถมีกลิ่นน้ำมันคือการตัดแคตตาไลติกออกจริงไหมครับ
อันนี้ก้ำกลึงจริงหรือไม่จริงเหตุผลเพราะว่ากลิ่นที่ได้จากท่อไอเสียจากการตัดแคทเนี่ยเรียกว่าจะเป็นกลิ่นของตัวก๊าซพิษบางตัวที่ปกติแคตตาไลติกจะกรองเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมมีโอกาสเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดตัวน้ำมันเชื้อเพลิงอันนั้นเนี่ยเกิดจากการทำงานผิดปกติของระบบควบคุมการจ่ายน้ำมันฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงเกินหัวฉีดรั่วซึมแล้วก็การสตาร์ทถ้าตัดแคตตาไลติกแล้วการสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ในบ้านตอนเช้าๆอย่างเงี้ยนะครับติดขึ้นมาปุ๊บเครื่องจะเร่งขึ้นมาพืดแล้วก็ฉีดน้ำมันหนาๆแบบนั้นไม่มี cat ก็อาจจะได้กลิ่นของตัวน้ำมันเบนซินเนี่ยหลุดออกมาเพิ่มเติมจากการเผาไหม้ก็ได้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นกลิ่นของตัวก๊าซผิดปกติมากกว่านะครับถ้ากลิ่นของน้ำมันเบนซินเองส่วนใหญ่จะอยู่ที่ฝั่งระบบท่อทางของน้ำมันทั้งหมดครับ
ดังนั้นสรุปแล้วสาเหตุที่ทำให้รถมีกลิ่นน้ำมันออกมาแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ประเด็นนี้ก็ส่วนใหญ่ถูกต้องนะครับก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของการตัดท่อแคตตาลิติกนะครับว่าอาจจะเกิดในส่วนอื่นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถแชร์ต่อได้ครับ
กลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิง สิ่งที่ไม่ควรมองข้าม รีบตรวจเช็คและซ่อมแซมเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลากหลายตอนได้จาก playlist ชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์